สวัสดีค่ะทุกคนค่ะครูซี่ค่ะ DrTazz EngStudio นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ หลายๆ คนนะคะกำลังเตรียมตัวสอบข้อเขียนนะคะ แล้วก็เป็น interview นะ หรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะบางคนเตรียมตัวสอบปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปนะ โดยเฉพาะนะคะเอ่อเป็นคณะอินเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะ ของจุฬาแล้วก็ของธรรมศาสตร์นะคะ อย่างของจุฬาเนี่ยคณะยอดฮิตเลยนะ ก็ที่จะต้องมีการสอบข้อเขียนแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะ BALAC นะคะ BALAC เนี่ยนอกจากคุณจะต้องยื่นคะแนนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้ว เพราะมันไม่มีสอบเลขนะ ด่านในเรื่องของข้อเขียนเนี่ยสำคัญมากแล้วก็สัมภาษณ์ด้วยนะคะ คือต้องมีการเขียน SOP ด้วยไม่เกิน พัน คำนะคะ แล้วก็ต้องมีการสอบข้อเขียนก็จะมีpart ที่เป็น reading ด้วยนะ สอบข้อเขียนก็จะเป็น essay แล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น CommArts นะคะ ก็มีสัมภาษณ์ มีสอบข้อเขียนนะคะ ถ้าเกิดว่าไปฝั่งของธรรมศาสตร์นะ ก็ BJM หลักๆ เลยที่จะมีการสอบข้อเขียน แล้วก็น้องๆ หลายคนบางคนกังวลนะคะ แล้วก็เป็น BAS นะคะ BAS BAS นั่นเองของฝั่งธรรมศาสตร์นะคะ ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็กำลังเตรียมตัวสอบนะคะ admission ในรอบต่อๆไปนะคะ แล้วก็กำลังมองหา ครูจะมาสอนติวเตอร์จะมาสอนใน part ที่เป็นข้อเขียน essay นะคะ หรือว่าใน part ที่เป็นการสัมภาษณ์นะ เราจะแบบว่าให้สัมภาษณ์อย่างไร ให้เราดูเป็นคนมั่นอกมั่นใจ บางคนบอกว่าเออเราไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้นะ เพราะว่าเออเราสอบ IELTS แล้ว เราเคยเขียน IELTS Task ทูแล้วคะแนนเราดีเอออันนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีความมั่นใจใน part ตรงนั้นแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าลักษณะคำถามของแต่ละคณะเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนพวก IELTS แล้วนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูซัสซี่กำลังจะบอกก็คือนะคะสำหรับ BALAC นะคะ ใครก็ตามที่เตรียมต่อไปนะ เตรียมรอบต่อไปหรือของปีต่อๆไปนะคะ คุณมีปัญหาในเรื่องของ SOP นะ คุณเขียนมาแล้วคุณไม่มั่นใจนะคะ ส่งมาให้คุณซี่ช่วยดูได้นะ คุณซี่ก็จะมีบริการตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่จะติวเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน SAT หรือเป็น IELTS สามารถ take course กับคุณซี่ได้นะคะ สดผ่าน Zoom นะคะ สามารถสอบถามราคาเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนนะคะที่คะแนนถึงและกำลังจะไปสอบข้อเขียนแล้วก็สัมภาษณ์นะ สามารถมา take course ติวกันแบบสั้นๆนะหรือแล้วแต่ถ้าเกิดอยากจะเตรียมตัวยาวๆนะคะ ก็มา take course กันได้ค่ะ เป็นการเรียนสดผ่าน Zoom เช่นกันนะคะ คือมาติวก่อนที่จะไปสอบนั่นเองนะคะ ก็ครูซี่เนี่ยจะทิ้งรายละเอียดในเรื่องของการติวสดผ่านซูมให้นะคะ ก็เป็นการเรียนแบบ private course นั่นเอง เพื่อไม่ให้ทุกคนนั้นพลาดแม้กระทั่งด่านสุดท้ายค่ะ ยังไงสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ นะคะ drtazz.engstudio ไม่มีแอดข้างหน้านะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ห้า หก สาม สาม เก้า แปด แล้วเจอกันค่ะ